ดูด่วนเอาจริงแล้วทีมชาติไทยหวังคว่ำอินโดวันนี้แถมซ้อมจุดโทษรอแล้วจะได้รู้กันจะกู้ชื่อหรือกลับบ้านมือเปล่าสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้จัดเต็มนะครับเรื่องราวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีกันในวันนี้นะครับจะมีโปรแกรมนัดสำคัญก็คือชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศนะครับ มีสองคู่ที่แข่ง คู่แรกเนี่ยจะเป็นเวียดนามเจอกับฟิลิปปินส์ก่อนส่วนคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์ในวันนี้ก็คือทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียนะครับจะเตะเวลาสองทุ่มถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับไทยรัฐ เอส เพ ทวิชั่น แล้วก็ บี จี Sport วันนี้ผมพากย์ บี จี Sport กับพี่ตู่ภูมานะครับพูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยต้องยอมรับนะครับว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่มีดราม่าเยอะโดยเฉพาะรูปแบบแล้วก็วิธีการเล่น อย่างเกมล่าสุดเจอกับเมียนมาเนี่ยมันน่าผิดหวังนะครับเลี้ยงไม่ผ่านจ่ายบอลไม่ตรงแล้วก็จับบอลแรกลั่นยิงทิ้งยิงกว้างโอ้มันมาผสมกันหมดเลยซึ่งโอ้มันทำให้แฟนบอลชาวไทยรับไม่ได้กับรูปแบบและวิธีการเล่นแต่ในวันนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย จะต้องกู้ชื่อกันหน่อยคือหลายคนก็บอกว่าไอ้เกมเจอเมียนมาเนี่ยมันเล่นกักกักเพราะว่าเราเข้ารอบแล้วเราไม่ต้องชนะก็ได้เราก็เลยไม่ได้ใส่เต็มร้อย อ่ะอันนั้นอาจจะเป็นข้ออ้างใช่ไหมแล้วก็จะมีคนป่วยคนท้องเสียอะไรต่างๆแต่ผมบอกเลยนะวันที่เจออินโดนีเซียวันนี้นะครับไม่ต้องเอาข้ออ้างอะไรมาทั้งสิ้นเลิกอ้างทุกอย่าง วันนี้แพ้คือแพ้ สู้ให้เต็มที่ชนะคือชนะเลยจริงๆครับคุณผู้ชม มันเป็นวันที่สำหรับผมนะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้อ่ะอย่างโค้ชวังธวัชชัยจำนงอ่องตระกูลเนี่ย ก็ต้องโชว์เห็นถึงการวางแท็กติกวิธีการแล้วก็ passion ในการกระตุ้นนักเตะลงไปส่วนนักเตะก็ต้องตอบสนองวันนี้มันไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับลงไปสู้ให้เต็มที่สู้ให้ที่สุดวิ่งไปคือมันต้องลบภาพจากนัดเจอเมียนมาคือถ้าเราเล่นแบบนัดเจอเมียนมาเนี่ย มันไม่มีทางชนะอินโดนีเซียแน่นอนเราโดนยำแน่ เราต้องเปลี่ยน บอลแรกต้องจับให้ได้เปรียบจ่ายบอลต้องให้แม่นกว่าเดิมต้องใช้โอกาสไม่เปลืองแถมสิ่งที่สำคัญที่ผมว่าเกมนะเจออินโดนีเซียต้องเพิ่มเข้ามาคือเรื่องของ passion การสั่งการในสนามต้องสื่อสารกันให้เยอะๆปลุกใจกระตุ้นเพื่อร่วมทีมซึ่งกันและกันอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเรายังเฉื่อยเราเสร็จแน่นอนจริงอยู่ที่นักเตะจะบอกว่าการเล่นต่อหน้าแฟนบอลมันตื่นเต้นแต่พอไปเจอสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับไปเจอแฟนบอลอินโดนีเซียที่จะเข้ากันมาเต็มความจุแน่ๆในวันนี้มันจะเพิ่มเรื่องของ งานที่ยากสำหรับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวินาทีต้องมีสมาธิคือพูดง่ายๆว่าต้องทำการบ้านให้หนักลงไปใส่ให้เต็มร้อยโชว์เห็นว่า ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้มีดีพอจะไปถึงรอบชิงแล้วก็เป็นแชมป์ให้ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่ผมพูดมาไม่ได้ทำสักอย่างและเล่นแบบเดิมเหมือนนัดเจอเมียนมาก็กลับบ้านมือเปล่าพร้อมกับความวิจารณ์ที่หนักมากๆก็เดี๋ยวรอดูกันวันนี้สองทุ่มนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนะครับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ก็บอกว่าสำหรับผลงานในรอบแรกเนี่ยสามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้แต่ว่าฟอร์มการเล่นอาจจะยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ยังมีข้อที่ต้องแก้ไขอีกมากมายคิดว่าในรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยจะกลับมาพีคและเล่นได้ดีกว่านี้เราเข้ามาถึงรอบรองนี้เราต้องพร้อมมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายหรือจิตใจ ที่ต้องเจอกับทีมที่ดีอย่างอินโดนีเซียเราต้องพร้อมเขาบอกว่าอินโดนีเซียเป็นทีมที่มีคุณภาพซึ่งก็เป็นคู่ต่อกรของทีมชาติไทยอยู่แล้วแล้วก็เป็นทีมระดับท็อปของอาเซียนด้วย การเจอกันฟอร์มการเล่นของอินโดนีเซียและแฟนบอลที่จะเข้ามาในสนามค่อนข้างเยอะ แต่ทีมชาติไทยไม่สนเรามาที่นี่เพื่อเป็นแชมป์อยากให้นักเตะทีมชาติไทยทุกคนได้เล่นท่ามกลางบรรยากาศที่แฟนบอลเยอะๆด้วยความกดดันอะไรต่างๆเพื่อให้เขามีประสบการณ์ถ้าเขาผ่านตรงนี้ได้สภาพจิตใจของเขาในการเล่นทัวร์นาเมนต์ต่อไปจะช่วยได้และมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะผ่านได้ ส่วนเสกสรรลาตรีบอกว่า เกมนัดเจออินโดนีเซียหวังว่าจะเป็นเกมที่ดีของทีมชาติไทยนะครับดูจากบทสัมภาษณ์ของโค้ชวังแล้วก็เสกสรรลาตรีเนี่ยดูเหมือนว่าเขามั่นใจนะว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ล้มอินโดนีเซียแต่สุดท้าย มันต้องทำให้เห็นจริงๆครับคุณผู้ชมถึงแฟนบอลจะเชื่อซึ่งนัดนี้เนี่ยทีมชาติไทยการฝึกซ้อมล่าสุดก่อนเจอกับทางฝั่งของ อินโดนีเซียเนี่ยมีแอนโทนีฮัสซันนะครับไปร่วมชมการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยแถมในการฝึกซ้อมเนี่ยก็มีการซ้อมจุดโทษเป็นที่เรียบร้อยเพราะมันไม่แน่ครับอาจจะต้องยื้อกันไปจนถึงช่วงดวลจุดโทษตอนนี้ช้างศึกซ้อมจุดโทษไว้รอแล้วเพราะนักเตะมองว่าการยิงจุดโทษเนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ ต้องซ้อมให้เยอะที่สุด และยอมรับว่าอินโดนีเซียมีนักเตะที่ดีหลายคนอย่าประมาท เราต้องเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้อันนี้เป็นคำพูดของนักเตะ ยู ยี่สิบสาม ของแต่ละคนนะครับก็รอติดตามกันวันนี้สองทุ่มเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงผมเชื่อว่าคงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากคงได้นักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามแหละประตูก็สรวัตร แนวรับเนี่ยพลเอกชนะพัฒน์บัวพันธ์ทีกวินอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสพลน้อยวงที่เป็นแบ็คขวาตรงกลางเนี่ย เสกสรรลาตรีสิทธาบุญล่าสงครามสมุทรน้ำพึ่ง แนวรุกอ่ะก็จะเป็นยศกรบุรพาธนวุฒิโพชัยพันธมิตรประพันธ์ผมมองว่าเกมวันนี้เชื่อเถอะครับทีมชาติไทยจะโดนบุกและเราต้องเล่นเกมรับเป็นพิเศษ และ ต้องดูว่าเกมรับของเราจะต้านแนวรุกอินโดนีเซียอยู่หรือเปล่าคือมันต้องเล่นตั้งแต่เกมรับให้ดีถ้าเกมรับดีแล้วอาศัยจังหวะโต้กลับเนี่ยอ่ะผมว่า ความฉาบฉวยของธนวุฒิโพชัยพันธมิตรประพันธ์ยศกรบุรพาเนี่ยจะสามารถโจมตีแนวรับอินโดนีเซียได้โดยเฉพาะยศกรบุรพาที่จะเป็นทีเด็ดของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ในวันนี้แต่เกมรับของเราเนี่ยมันต้อง มันต้องเกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดรวมถึงเกมแดนกลางอ่ะนี่เป็นเกมที่สิทธาบุญล่าสงครามสมุทรไอ้สงครามสมุทรแล้วก็เสกสรรลาตรี ต้องวิ่งให้เยอะที่สุดแบ่งเบาภาระแนวรับให้เยอะที่สุด และที่สำคัญอย่าเสียบอลง่ายแบบครั้งที่แล้วคือจ่ายบอลกันง่ายๆแล้วพลาดเนี่ยผมบอกเลยว่าอินโดหวานเจี๊ยบอะถ้าจ่ายบอลแบบนั้นเจอเมียนมาโดนตัดเนี่ยเราจะโดนโต้และเสียประตูเอาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังนะครับ รอดูแล้วกันโอ้โหเป็นเกมที่น่าดูมากๆวันนี้สองทุ่มนะครับ ก็ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึก ทีมชาติไทยกันเข้ามาเยอะๆนะครับจริงอยู่ที่ทีมชุดนี้เนี่ยมันเล่นแล้วดูอึดอัดเล่นแล้วดูไร้ทรงไร้ passion จากสองเกมที่ผ่านมาที่ชนะตีมอร์กับเสมอเมียนมาแต่หวังว่าไอ้นัดเจอเมียนมาเนี่ยเขาจะเก็บ ทีเด็ดไว้นัดเจออินโดนีเซีย คือมีทีเด็ดยังไงต้องปล่อยออกมาให้ได้เยอะที่สุด ไม่ต้องกักและจริงๆครับคุณผู้ชมเพราะมันไม่มีนัดอื่นให้กักนัดนี้มันจะเป็นการชี้วัดของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ ถ้าเกิดสมมติเซอร์ไพรส์ชนะอินโดนีเซียและเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ผมบอกเลยไอ้คำวิจารณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเสียงชื่นชม แล้วก็เป็นเสียงที่ทำให้นักเตะทีมชาติไทยของเรามีความมั่นใจต่อยอดกับการลุ้นแชมป์อาเซียนรวมไปถึงกับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและก็ซีเกมนะครับคุณผู้ชมเล่นให้ดีเล่นให้สมศักดิ์ศรีกับการเป็นนักเตะทีมชาติไทย เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็พร้อมเปิดรับทีมชาติไทยชุดนี้แต่ถ้าเกิดยังเล่นเฉื่อยแพ้แบบหมดรูปเล่นแบบไร้ทรง ผมบอกเลยว่าพายุที่จะโหมกระหน่ำคำวิจารณ์ต่างๆ จะเข้ามาแบบเต็มคาราเบลแน่นอน ซึ่งน้องๆ ยู ยี่สิบสาม เลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนอยู่ที่ตัวเองลงไปฟุตบอลอาเซียนศักยภาพไม่แตกต่างกันเยอะขนาดนั้น สู้ให้ได้วิ่งสู้ให้มากที่สุดรู้ว่าทุกอย่างเป็นรอง แต่ยังไงลงไปในสนาม สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด วิ่งสู้เข้าไปเชื่อว่าวันนี้แฟนบอลชาวไทยถึงแม้จะด่าถึงแม้จะวิจารณ์แต่พอทีมชาติไทยแข่งเนี่ยยังไงทุกคนก็เชียร์ยังไงทุกคนก็ให้กำลังใจยังไงทุกคนก็อยากเห็นทัพช้างศึกทีมชาติไทยน้องๆเซตเนี้ยประสบความสำเร็จเติบโตเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะฉะนั้น ใส่ให้เต็มร้อยมีสมาธิในสนามให้มากที่สุดเล่นให้สมศักดิ์ศรีกับการเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้อยู่อ่ะติดตามกันวันนี้สองทุ่มสะดวกช่องทางไหนดูช่องทางนั้นเลยครับถ้าเกิดอยากจะมาดูแบบ entertain มันๆก็ทาง บี จี Sport วันนี้ผมต้องซุยแล้วก็พี่ตู่รับหน้าที่บรรยายก็ดูกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้นัดเจออินโดนีเซียลองคอมเมนต์เข้ามากันคิดว่าเราต้องเล่นแบบไหนถึงจะชนะอินโดนีเซียได้ลองทายสกอร์เข้ามากันหน่อยคิดว่าเราจะเซอร์ไพรส์ชนะอินโดนีเซียได้หรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามากันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ สามแสน sub ไปด้วยกันฝากช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ